สวัสดีค่ะท่านผู้ชม กลับมาพบกันอีกแล้วใน Thai Review อี พี ที่ สามสิบห้า แล้วจ้า อ่า แล้วก็ก็มาพบกันใน Thai Review อี พี ที่ สามสิบห้า นะจ๊ะ สังเกตได้ว่าวันนี้หน้าอาจจะไม่ค่อยได้แต่งเต็มอะไรมาก เอ๊ะ เรามารีวิวสกินแคร์หรอ หรือว่าเรามารีวิวเมคอัพ ไม่จ้ะ วันนี้เราไม่ได้รีวิวสกินแคร์หรือว่าเมคอัพ เราได้ลองรีวิวอะไรใหม่ๆไปแล้วเนาะ ซึ่งช่องเราเนี่ยเริ่มรีวิวด้วยเครื่องสำอางเนาะ แล้วก็มาเป็นรีวิวสกินแคร์ อ่า ลองใช้ เจ็ดวัน หนึ่งเดือนอะไรก็ว่าไป แต่วันนี้ช่องเราจะรีวิวแบบว่าเทคโนโลยีจ้า นั่นก็คือของจาก Miniso นั่นเอง เย้อ่า น้องก็คือเครื่องล้างหน้าจาก Miniso นั่นเองนะจ๊ะ เออ ซึ่งน้องก็ตามมาในแพ็กเกจแบบนี้ เป็นกล่อง อ่า เป็นกล่องแล้วก็มีสติกเกอร์ภาษาอังกฤษอยู่ข้างหลังนะ แล้วซึ่งในซองในกล่องเนี่ย น้องก็จะมาพร้อมกับ เอ่อ manual user manual manual user นะฮะ แต่ว่าจะมีเฉพาะ เอ่อ ภาษาจีนกับภาษาอังกฤษเท่านั้นนะ สอง สองภาษาเนาะ แล้วก็จะมี จริงๆน้องจะซีลพลาสติกมาด้วย ซีลพลาสติกมาด้วยนะจ๊ะ อ่ะ ติดกับใบเสร็จแล้ว ซึ่งก็จะได้มอกด้วยนะ เออ นางได้รับจากมอกแหละ ซึ่งคงไม่ปลอมหรอก เพราะซื้อมาจากช็อป <laughs> ซื้อมาจากช็อปโดยตรง เพราะฉะนั้นคงไม่ปลอมแน่นอน ซื้อมาจากในห้างโดยตรงนะ ซึ่งไม่ได้สปอนเซอร์นะจ๊ะ นี่ก็คือใบเสร็จ ซื้อมาเองเด้อ ซื้อมาเองเลยจ้ะ อ่ะ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท น้องคนนี้นะ สนนค่าตัวอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท เออ วันนี้เราก็แบบเป็นครั้งแรกที่เราจะมารีวิวเทคโนโลยีเนาะ เออ แต่เป็นเทคโนโลยีที่แบบยังอยู่ในวงการความสวยความงามนะ ซึ่งก็คือเครื่องล้างหน้านั่นเองนะจ๊ะ อ่ะ เราเรามาดูแกะข้างในดูนะ ซึ่งตอนแรกเนี่ยเขามาเนี่ยเขาจะมาซีลพลาสติกมาครบเลยนะ แล้วก็มีติดสติกเกอร์ด้านล่างนะ อ่าฮะ แล้วพอเปิดออกมามันจะเปิดได้แบบนี้ ตอนที่ยังมีสติกเกอร์อยู่ แต่ตอนนี้สติกเกอร์หลุดไปแล้ว ก็เลยจะเปิดเองไปเลย อ่า ซึ่งจริงๆอ่ะ ถ้าทำมาแบบเนี้ย ถ้าแบบเปิดปิดแบบแง้มได้ แล้วก็ปิดได้อะไรเงี้ย แล้วก็ทำเป็นที่แขวนอ่ะ เออ มันก็จะแขวนได้เลย มันจะเก็บได้เลยเนาะ เออ จริงๆก็ แต่จริงๆอย่างนี้ก็เก็บได้ ก็เอาน้องวางไว้บนนี้ แล้วว่าเวลาจะใช้เราก็เปิดออก แล้วก็ใช้ แล้วก็เอานี้ เวลาเก็บเราก็เอาวางนี้ แล้วก็ปิด ก็ยังถือว่าใช้ได้อยู่เนาะ สำหรับหลายๆคนที่แบบ adapt ใช้เนาะ อาจจะวาง วางพื้นห้องน้ำไปเลย มันอาจจะแบบ ในห้องน้ำมันเนาะน้ำมันอะไรมันชื้นมันก็อาจจะไม่ค่อยสะอาดตลอดเวลาถ้าเรามีไว้ที่วางเก็บอะไรเงี้ยมันก็คงจะดีกว่าเนาะนะฮะซึ่งเราจะมาลองรีวิวการใช้กันนะจ๊ะสำหรับน้องตัวตีนน้องแมว <laughs> ตีนน้องแมวล้างหน้าตีนน้องแมวล้างหน้านะจ๊ะซึ่งน้องอ่ะไม่ใช่แบบชาร์จนะน้องชาร์จไม่ได้นะคะน้องมาแบบใส่ถ่านใส่ถ่านก็คือถ่านแบบ สาม เอ สาม เอ ซึ่งช่องใส่ถ่านก็จะอยู่ตรงนี้แล้วเขาจะมีจริงๆอ่ะซิลิโคนมันปิดมาไม่ถึงปิดมาไม่ถึงตรงช่องเนี้ยซึ่งเรากลัวน้ำมันเข้าแต่เขาได้รับมอกแล้วเนาะก็เชื่อใจเขาหน่อยซึ่งแต่จริงๆอ่ะปิดซิลิโคนให้มิดชิดกว่านี้จะรู้สึกดีกว่าเพราะมันจะมีช่องรูน็อตเนาะรูน็อตแล้วก็ช่องตัวใส่ถ่านอยู่ด้วยนะเออซึ่งเวลาเปิดเราก็หมุนหมุนไปทาง unlock แล้วก็ดึงออกมาแล้วข้างในก็จะเป็นที่ใส่ถ่านอ่าเอาลองเอาถ่านออกมาให้ดูถ่านเป็นถ่าน สาม เอ นะจ๊ะลองลองใช้ถ่าน Panasonic Glow อันละแปดบาทก็ไม่แพงไม่แพงไม่แพงใช้ได้ใช้ได้ซื้อได้ตามร้านค้าทั่วไปร้านขายของชำ yeah. ซึ่งน้องจะมีสองด้านด้วยกันน้องจะมาในสองด้านด้วยกันนะจ๊ะไม่ได้มีด้านเดียวนะไม่ได้มีแค่ด้านเท้าฝ่าเท้าน้องแมวนะเรามีด้านนี้ด้วยซึ่งการใช้เนี่ยแล้วก็การสัมผัสผิวสัมผัสเนี่ยแตกต่างกันไม่ได้แบบเหมือนกันทั้งสองข้างด้วยจะบอกไว้ก่อนนะจ๊ะเออแล้วก็ปุ่มเปิดปิดจะอยู่ตรงนี้อ่ะจะเห็นปุ่มปุ่มตรงเนี้ยซึ่งเขาเปิดปิดอย่างได้อย่างเดียวนะไม่มีเพิ่มระดับนะคะไม่มีเพิ่มระดับแบบ Xiaomi หรือ Foreo อะไรนะพวกนั้นนะเพราะว่ามันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทเนาะจะมาหวังแบบเหมือน สี่พัน กว่าบาทปรับได้สามระดับปิดเปิดได้ก็แบบเกินเกินไปหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทเอออย่าอะไรมากอ่ะเราจะมาลองดูการสั่นกันอ่ะเรากดตรงนี้เลยกันไม่รู้คนทุกคนได้ยินไหมอ่ะน้องสั่นจริงๆนะน้องสั่นนะสั่นแรงมากไม่รู้ได้ยินไหมลองอังดู <laughs> น้องสั่นแรงมากนี่เคยมีอ่ะเดี๋ยวปิดก่อนนี่เคยมีประสบการณ์การใช้กับ Xiaomi ของตัว Xiaomi เนาะตัวราคาประมาณห้าร้อยถึงหกร้อยกว่าบาทจำชื่อจำราคาไม่ได้อันนั้นเขาจะปรับระดับได้อ่าแล้วผิวสัมผัสเนี่ยเขาจะเหมือนด้านด้านนี้อ่าแต่ว่าเขาจะควบคุมมีมีซิลิโคนครอบคลุมแล้วก็สามารถชาร์จได้เนาะมันจะชาร์จได้มันก็จะสะดวกกว่าเนาะน้องตัวนี้ซึ่งความแรงเนี่ยความแรงของน้องตัวเนี้ยนี่ให้เทียบเท่ากับ เสี่ยวมี่เลย เสี่ยวมี่แบบปรับระดับแรงสุดเลย น้องเทียบเท่าได้แต่ว่าน้องคือปรับเปิดเปิดปิดได้อย่างเดียว คือมีระดับเดียวนะ ไม่ได้สามารถแบบปรับ control แบบเบาลงปานกลางจะถึงแบบสั่นแรงอะไรอย่างนี้ได้เนาะ เออ ก็น้องทำไม่ได้ขนาดนั้น แต่ว่าน้องเนี่ยสั่นแรงมาก ไม่ได้แบบไก่กาลาเล่ไม่ได้มาเล่นๆ ใส่สั่นแรงจริงๆ ตอนที่เราสั่นเนี่ย กดสั่นแล้วเนี่ยนวดหน้าเนี่ย คือสั่นรู้สึกได้ว่าสั่นจริงๆ พอแบบเราถูไปมันรู้สึกมันมันมันสั่นแล้วมันก็เคลื่อนที่ไปตามที่เราคลึงอะเนาะ เออ มันก็เฮ้ยมันดี เพราะว่าก่อนหน้านี้เราแอบแอบไปลองใช้ก่อนที่จะมารีวิวแล้วแหละ ไม่ได้แบบว่าเอามารีวิวเลยสดๆเนาะ อ่ะ ซึ่งน้องตัวนี้เรามาอธิบายตัวปุ่มข้างหน้านี้ก่อน ปุ่มเท้าน้องแมวเนาะ ซึ่งตัวเนี้ยจะเป็นแบบใหญ่ แบบใหญ่ น้องจะเป็นใหญ่แล้วก็ตื้น ตื้น แล้วก็ไม่ถี่มาก มีขนไม่ถี่มากนะ ซึ่งเน้นไปที่ทางนวดคลึง นวดคลึง ค่อยๆนวดคลึงเหมือนแบบ เอา เอาขั้นแรกแบบ ผัดขั้นแรกไปก่อนแบบ เหมือนขัดขั้นแรกก่อน นวดคลึงเนาะ น้องจะไม่ได้ละเอียดมาก แล้วก็ไม่ได้ซอกซอนอะไรมากเนาะ เพราะว่าน้องอะเส้นขนตรงเนี้ยตื้น เส้นขนตื้น แล้วก็ ยังไง เส้น เส้นขนก็ตื้น แล้วก็แบบน้อยกว่า ขนค่อนข้างน้อยกว่าเนาะ แต่ว่าตรงเนี้ย ตัวเนี้ยจะเป็นขนเส้นขนถี่กว่า แล้วก็เยอะกว่า แล้วก็ยาวกว่า นุ่มกว่า แหลมกว่า ตรงเนี้ยน้องเขาก็จะซอกซอน เน้นไปที่การทำความสะอาดได้มากกว่านะคะ ตัวน้องตัวนี้ อ่ะ เราก็อธิบายมาพอแล้ว เดี๋ยวเราจะลอง เอ่อ ป้ายลิปสติก blush on แล้วก็ เอ่อ อายไลเนอร์ แล้วก็รองพื้นตรงแขน แล้วเดี๋ยวเราจะมาลองล้างให้ดูกันว่าน้องจะเอาทำความสะอาดได้ดีขนาดไหนนะจ๊ะ เดี๋ยวเราลองมาดูกัน อ่า อ่า แล้วก็กลับมาแล้วนะ ตอนนี้ก็คือไปทองทารองพื้น อายไลเนอร์ ลิป matte แล้วก็ lip tint ลงบนหลังแขน แล้วเดี๋ยวเราจะมาลองล้างให้ดูว่า เออ มันล้างออกได้ไหม แบบว่าไม่ต้องใช้ cleansing water แล้วแบบถูไปเลยเขาจะขจัดคราบฝังลึกได้ขนาดไหน <laughs> พูดเป็นแบบน้ำยาล้างห้องน้ำไม่ใช่ เราก็แบบขจัดเครื่องสำอางได้ออกได้ดีมากขนาดไหนเนาะ เดี๋ยวเราลองล้าง แล้วก็เดี๋ยวพอล้างเสร็จด้วยเครื่องนี้ แล้วก็เดี๋ยวล้างน้ำเปล่า แล้วก็ลองจะลองเอาสำลีชุบ cleansing water มาดูว่าแบบมันเหลือสิ่งตกค้างอะไรมากน้อยขนาดไหนเนาะ อ่ะ เดี๋ยวลองขอลองไปเอาโฟมล้างหน้ามา มาล้างดูก่อน โอเค เจอกันจ้ะ อ่านี่ก็คือล้างกลับมาแล้วนะจ๊ะ อันนี้คือล้างแล้วแบบ เอ่อ ขัดด้วยตัวเครื่องน้องเนาะ แล้วก็ล้างด้วยน้ำเปล่านะ ไม่ได้ใช้ cleansing water หรืออะไรเพิ่มหลังจากนั้นนะ นี่ก็คือใช้แค่โฟมล้างหน้าเนาะ ธรรมดาเหมือนว่าแบบเราล้างหน้าอะไรอย่างเงี้ยเนาะ สังเกตได้ว่าไม่เหลือแล้วนะ คราบรองพื้น อายไลเนอร์ ลิป matte แล้วก็ lip tint จากตอนแรกที่แบบละเลงเต็มเลยนะ เฮ้ย เขาก็ทำได้ดีในราคาของเขานะ ทำได้ดี ทำได้ค่อนข้างดีเลย อ่ะ เผื่อว่าจะไม่เชื่อว่าแบบอาจจะตกค้างอะไรอย่างเงี้ย เราก็ลองมาดูกัน อันนี้คือเป็นสำลีแล้วก็ชุบด้วย cleansing water นะ make up อ่ะฮะ เราก็จะลองเช็ดดูว่าแบบเฮ้ยเหลือคราบอะไรไหม ลองดู แต่นี่ว่าน้องทำได้ดีเลย ทำได้ดีนะ ในราคาของเขาอะ เขาก็ทำได้ดีในความคุ้มค่าเงินที่เราเสียมานะ อ่า ไม่ได้สับสลับสำลีเลย เดี๋ยวหาว่าสลับสำลี อันนี้ก็คือเช็ดเช็ดเช็ด ไม่มีคราบอะไรเลย ไม่มีรองพื้นหรือลิปอะไร lip tint ลิป matte เอ่อ อายไลเนอร์ กันน้ำ รองพื้นกันน้ำตะกี้ไม่เหลือ ไม่มีเหลือแล้ว ไม่มีเหลือเลย เออ ถือว่าล้างได้สะอาดหมดจดเนาะ เออ ทุกคนอาจจะแบบ เออ ก็แบบลองกับมือมันจะ มันจะได้หรอ มันจะเชื่อได้หรอ เออ ก็ได้ เดี๋ยวลองกันหน้าให้ เดี๋ยวเราจะลองระหว่างข้างที่แบบล้างมือเปล่าๆกับโฟมล้างหน้า แล้วก็ข้างที่เออล้างพร้อมกับโฟมล้างหน้า แล้วก็ใช้เครื่องน้องเนาะ ก็คือฝั่งนี้เนาะ อ่ะ เราก็จะลองดูกันว่าแบบน้องจะทำได้ดีขนาดไหน อ่ะ เดี๋ยวขอไปยังไง ไปขอโบะโฟมล้างหน้ามาทางหน้าก่อนแล้วเดี๋ยวมาล้างให้ดู เจอกันจ้ะอ่า ล้างเสร็จแล้วนะจ๊ะ เออ ก็คืออันนี้คือข้างที่ล้างด้วยมือเปล่าๆ และข้างนี้คือข้างที่ล้างด้วยเครื่องน้องนะ ก็เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่า เอ้ย น้องเนี่ย ล้างทำความสะอาดหมดจดมากน้อยขนาดไหน ซึ่งเรามีสำลีที่ชุบ cleansing water เหมือนเดิมกับตอนที่ล้างมือเนาะ เรามาลองดูกัน อ่า ตอนนี้ก็คือเช็ดเสร็จแล้วนะ ตอนนี้คือข้างที่ใช้มืออย่างเดียวนะ สังเกตได้ว่าเต็มเกือบเต็มแผ่น ส่วนข้างนี้ก็จะเป็นข้างที่ใช้ เอ่อ ตัวเครื่องน้องนะ ก็คือจะน้อยกว่าอย่างเห็นได้ชัดเลย เพราะว่าตรงนี้ก็จะเปื้อนรองพื้นแค่แถวตรงนี้เนาะ เออ แล้วตรงนี้ก็จะขาว ส่วนใหญ่ก็จะขาว ส่วนตรงนี้ก็คือแบบเปื้อนรองพื้นเกือบเต็มแผ่นเลย ส่วนใหญ่ตัวน้องเนี่ยที่เช็ดเช็ดได้เนาะ ตัวคราบรองพื้นก็คือส่วนใหญ่ตัวตรงที่น้องเข้าไม่ถึงเนาะ ซอกซอนไม่ถึง เช่น ข้างแก้ม ใต้ตาอาจจะเข้าไม่ถึง แล้วก็ช่วงขมับแบบ ช่วงแบบหลืบซอกหลืบอ่ะ เออ น้องก็อาจจะเครื่องใหญ่เกินที่แบบเข้าไม่ถึงเนาะ ซึ่งจริงๆแล้วเราล้างหน้าเราก็เราก็จะเช็ดเครื่องสำอางด้วย cleansing water ก่อนละเนาะ แล้วถึงจะไปล้างหน้า แล้วถึงจะไปใช้เครื่องน้องเนาะ เราก็ไม่ได้ใช้เครื่องน้องเพียวๆหรอก แต่อันนี้ก็คือลองประสิทธิประสิทธิภาพให้น้องให้ดูว่าแบบ เออ น้องทำได้แค่ขนาดไหนเนาะ ซึ่งก็ทำได้ดี ดูรองพื้นแบบ อันนี้คือล้างสดๆเพียวๆเลย ตอนก่อนมาถ่ายคือเราลองลงรองพื้นมานิดนึง แล้วก็ลง blush on แล้วก็ทาลิป ทาลิปมาอ่ะฮะ ลิปก็จะเป็นลิปมัน ก็น้องก็ขจัดหมดจดได้ได้ได้ดีเลย ได้หมดเลยอ่ะฮะ ยกเว้นตามซอกหลืบนะ ส่วนตัวนี้ก็คือใช้มือก็คือนั่นแหละนั่นแหละ ก็คือเหลือตกค้างเยอะมากเลย ตัวน้องเนี่ยทำได้ค่อนข้างดีเลย เราก็เราก็พอใจน้องนะ อืม เอ่อ การล้างเนี่ย <laughs> ลืมล้าง ลืมล้างน้องตอนล้าง ก็คือการขจัดขัดเนี่ย ถือว่าน้องทำได้ดีเราพอใจน้องเลย ถือว่าผ่านจ้า อ่ะ ซึ่งทุกคนก็คงสงสัยเนาะว่าน้องเนี่ย อ่ะ ถ่าน สาม เอ น้องอยู่ได้นานขนาดไหนเนาะ เราก็ไปศึกษามาถ่าน สาม เอ มันอยู่ได้ประมาณ สิบ ถึงเกือบ ยี่สิบ ชั่วโมงเนาะ ซึ่งอันเนี้ยไอ้ สิบ ถึง ยี่สิบ เนี่ย แล้วแต่ตัวเครื่องใช้ไฟฟ้าตัวนั้นๆด้วยนะว่ามันดึงพลังงานเท่าไหร่ ซึ่งถ้าเรากะเกณฑ์ไว้แบบต่อหนึ่งถ่าน สิบ ชั่วโมง เราล้างหน้าสองครั้งต่อวันประมาณเช้าเย็นอาบน้ำเช้าเย็น ครั้งละห้านาที ห้าถึงสิบ นาทีนะ นี่ก็คิดว่าอยู่ได้เป็นเดือนเลยนะ น่าจะเกือบเดือนหรือตีสักสองก้อน ก้อนละแปดบาทใช่ไหม สองก้อนก็สิบหกบาท สิบหกบาทต่อเดือน สิบหกบาทต่อเดือนก็ไม่ถือว่าแพงนะ อ่า หรืออยู่ยิ่งใครมีถ่านชาร์จไฟฟ้ามีที่บ้านอ่ะ เราก็ไม่ต้องซื้อใหม่ใช่ไหม เราหมดเราก็ไปชาร์จแล้วก็มาใช้ใหม่ได้ ก็ยิ่งจะคุ้มไปอีกสำหรับน้องตัวนี้นะ เออ น้องอาจจะชาร์จไม่ได้ เพราะว่าน้องก็ค่าตัวค่อนข้างถูกเนาะ แต่ว่าเราว่านางทำได้ค่อนข้างคุ้มค่าเลยนะตัวนี้นะ การสั่นอะไรก็ดีไปหมดนะ ตัวนี้ก็ใช้คลึงนวดได้ดี ตัวนี้ก็ใช้ขจัดล้างได้ค่อนข้างดีอย่างที่เห็น ก็ล้างได้ค่อนข้างหมดจดมากกว่าใช้มือ อย่างที่เราเห็นไปตรงสำลีนะตะกี้ ก็ถือว่าทำได้ดีเลยในราคา หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทของ Miniso นะจ๊ะตัวนี้ อืม อ่ะ คะแนนอ่ะ เราว่า แปดเต็มสิบ แปดเต็มสิบแล้วกัน เพราะว่าหนึ่งเลยคือนางชาร์จไม่ได้ หักคะแนนตรงนางชาร์จไม่ได้ แล้วก็ สอง ซิลิโคนนางปิดมาไม่ถึงอ่ะ เราก็กลัวแบบบึ้มบั้ม <laughs> จริงๆมันก็ไม่บึ้มบั้มหรอก ถึงจะช็อตเรามันก็แค่ถ่าน สาม เอ อ่ะ จะช็อต จะช็อตยังไงให้ตายอ่ะ เออ มันก็ไม่ช็อตหรอก แต่เรากลัวก็กลัวว่าว่าน้องจะพังเนาะ น้ำมันจะซึมเข้า อยากให้แบบเก็บซิลิโคนให้ให้ครอบคลุมมากกว่านี้เนาะ เออ ถ้าเก็บซิลิโคนได้ครอบคลุมมากกว่านี้มันก็จะดีกว่านี้เนาะ เราก็อยากแบบซื้อมาเราก็อยากยืดอายุการใช้งานให้มันแบบไปได้นานๆนะเนาะ อืม ส่วนอีกเรื่องนึงเลยก็คือนางอะ ยังไง นางอาจจะปรับระดับไม่ได้ ซึ่งมันก็สัมพันธ์กับราคานาง มันก็ได้เท่านี้แหละ อืม เราก็เลยให้แปด ถือว่านางทำได้ดี ดีเลยนะ ชอบมากตัวนี้ ใครที่สนใจอยากจะสั่งซื้อ หรือว่าอยากจะไปซื้อก็คือไปตามได้ที่ห้างที่มี Miniso นะจ๊ะ น้องมาในสนนราคา หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท มาในหกสีด้วยกัน อ่ะ ขึ้นรูปให้ดู หกสีด้วยกันนะจ๊ะ เออ ไปลองเลือกดูได้ว่าใครชอบสีอะไรนะ อืม สำหรับวันนี้ก็คงต้องลาไปก่อนนะคะ ถ้าใครสนใจชอบนะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะ วันนี้ขอลาไปก่อน ฝากติดตามคลิปหน้าด้วยว่าจะมารีวิวอะไรนะ ซึ่งวันนี้เราก็ได้รีวิวแปลกใหม่ก็คือเป็นเทคโนโลยีเครื่องล้างหน้าไปเลยนะ อันนี้ <coughs> I love I love จริงๆ I เลย I love จริงๆนะ ใคร ใครที่กำลังหามองหาเครื่องล้างหน้าอยู่ ลองไปหาตามมาซื้อมาใช้กันได้นะจ๊ะ แล้ววันเราสำหรับสำหรับวันนี้ลาไปก่อน เป็นอะไร ลิ้นมันกัน สำหรับวันนี้ลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย <coughs> I love you.